เอ้ยเมตัวนั้นอ่ะเราไม่ต้องไปกลัวเว้ยมีแก๊กยากูซ่าอยู่ไม่ต้องกลัว
กูเล่นอันเลนสวบมันแน่
อาเลนพ่อไม่ต้องมึงห้ามมึงหยุดเดี๋ยวนี้
เอา
มึงหยุด
ทำไมเอากูสวบมันไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยตัวเอา
ไม่ ห้ามเล่นอาเลนเด็ดขาด
ตัวไม่ออกจะดีไอ้สัตว์อันนี้ก็ทำไมอ่ะ
มึงเพิ่งกลับมาเล่นอย่าเพิ่งมาอวดดีสัตว์
บอกมาดีทำไมน่ะ
ทำไมก็ช่างแม่งเถอะ
บอกมาก่อนกูอยากรู้ไงโอเคงั้นกูจะบรรลุมาเนี่ย
มึงก็เล่นไปสิมึงอยากเล่นมึงอยากแพ้มึงก็เล่นไปอาเลนอ่ะ
ทำไมมันบอกกูที
ให้หน้าตัวกระจอกกระจอกกว่าอาเลนอีก
โอเคอันเล่นดีกว่า
<laughs>
เอาไปแล้ว
มึงเล่นอย่างงี้เจอฟอเรนได้มึง
ขอลอง skill นี้ ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
เออเหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกเดี๋ยวกูดึงว่าเพื่อนออกโอเคป่ะ
เป็นการเปิดที่สุดยอดมากเกมเราคงจะไปอนาคตของไก่ดับอนาคตปลายไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เหมือนวอลเล่เหี้ยโตสูงคนสูง180แล้วกูสูง170ไปละ
ตัวมันใครฟาร์มมาเร็วๆเลยฟอเรนฟาร์มเหรอวะไอ้เชี่ย
โคตรตึงนี่ละกูไม่ได้เจอฟาเลนอุ้ยหนืด
อุ้ยอุ้ย มานี่เลย กูดึงแทงทำไมเนี่ยทำไมกูไม่ดึงตัววางวะ
โอ้โหโอ้ยโมเดล
เอ้ยนกแม่งบังก่อนไอ้เหี้ย รอรัดเลย นี่กูได้ไม่ได้สัตว์ ไปละ เพื่อนถอยเพื่อน เดี๋ยวรอดึงอีกรอบนึงค่อยกลับบ้าน
ไปแล้ว กูไปแล้ว ต้นเกม
เฮ้ยแบทแมนมันเอาแล้วว่ะ
นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ first blood หรอก
มานี่เลย
ไอ้เหี้ยแม่งหักขังหำกูเลย
อย่างน้อยเราได้ first blood ไว้
เฮ้ยมีอีกเอ้าไอ้เหี้ยแล้วมาเจอในป่าอีเวน
นั่นไง ที่มันมีตัวลำสองตัวนี่หว่าลืม
ทำได้ไงเจอกูหลังเกมแน่
ไหนเห็นไหมกูบอกแล้วเฮียนี่ก็พูดไปเรื่อยแหละ
อันนี้มันพูดดิไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นมันไม่สัตว์ออกแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเดินตรงยิงเนียงกุยมุงกีไม้ยิงชนหลังจง
โยนอย่างเงี้ยแหละ
เอาลำต่อดินี่ยังกูกำลังร้องเพลงเลย ฮึบ ห่วย
โอ้ย
ไปหนีไปเพื่อน หนีไปเพื่อน
กูรู้ว่า กูเพิ่งรู้ว่าป่ากูเป็นแบ็คแมน
เดินตรงยิงเนียงกุยมุงกีไม้ยิงชนหลังจงมัวสุสานเวนดาเกา
กลับไป พอเล่น หัว ไปน้อย ดับอนาถเลย
เป็นไงการลิขสิทธิ์แบบ 100%
สมาคารวะอะไรของเหี้ยโอ้ยไม่สั่งไม่สอนโง่เลย
ตายไปซะ เป็นแทงก็ต้องตายโอ้โหยิงไม่ตายได้ไงวะแล้วมึงก็หิวอีกเอ้าสวยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมาดิ กูกลับก็ได้
มาละ เฮ้ยโอ้โหฟิกเกอร์ด้วยแม่งเอ้ยว่าจะดึงลาสแบทแมนซะหน่อยกูรอร้องเพลงให้ฟอร์เรนยาวๆเลย
มันลำตัวเอง
เออมันรำกูก็ร้องให้มันอ่ะ เดินมาอีก1 ก้าวสิหนูฟ้าอยู่อ่ะเฮ้ยฟ้าแตกแล้วว่ะไอ้เหี้ยฟอร์เรนกำลังจะลงล่าง ตัวหายแล้วนะ
เดี๋ยวกูเป็นเด็กเกาะหัวฟาเรนแป๊บ เด็กเกาะเบาะแป๊บ
ตายแครี่กูไม่รอด มานี่เลยสัตว์แท้งเหรอ <laughs> กูดูดแม่งในป้อมอ่ะ
โอ้ย โอ้โอ้แม่งเจอแล้วฟอเรนโตตุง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 เดี๋ยวไปช่วยแบงแมนก่อน แบงแมนกูดักจอไอ้เฮียแบงแมนกูดัก
ฮึบ <laughs> กูเล่นอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยมันก็ขยับด้วยเหรอวะตอน flicker อะเออว่ะ
มันรู้ละ
กูไปแล้วแล้วก่อนเพื่อน
โอ้ย
ฟอเรนไม่เห็นเลยว่ะเฮีย
ฟอเรนฟอเรนฟอเรน
เฮ้ยกำลังจะเปิดศึกกับแบทแมนแบทแมนเจอเมดเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงอ่ะเอาคลิปกลางดิแล้วไปบนถ่ายชื่อยีน่าเอาว่าแทงอ่ะ
เดี๋ยวกูเป็นเด็กกอเบาะ เอา อี โอ้ย
ลุงตู่ลุงตู่มาไม่เอาไม่เอาลุงตู่
เอาดิ เหี้ยตู่ไอ้สัตว์ เหี้ย
เยอะยีน่าตีป้อมฟรีเห็นไหมก็บอกแล้วรีบเคลียร์รีบขึ้นมา มานี่
เหี้ยนี่เหลืองเหี้ย
เอาไป ห่วยเอ้ยดูดก็ช้าชิบหายเลย
เอ้า โห ไปอย่างรวดเร็ว
สวยกูนึกว่าจะไม่แตกแล้ว
ป้อมระเบิดทุ่มเลย เฮ้ย
เอาดิ
ดึงมาเอาดิ
เอาไอ้เหี้ยเอาให้ได้นะมึง
ได้
สวย
ได้ ได้กูไปละโอ้โห
เป็นไง โอ้ย
วันตีโอ้ย
มานี่
เอา
<laughs> โซ่ก็ยาวโซ่ก็ยาว
ไอ้เหี้ย ผมขอกบนะครับพี่ แล้วก็ไม่ให้กู
แทงเอาแทงก่อนมันจะได้ไม่มีตัวยืนโฟลินติโนโฟลินติโนโอ้ยอันนี้เหรอเอที่เด็กมันพูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นภาคไอ้สัส
เป็นตรงยิงนี่คือเอ้ยนี่ไงไม้ยิงเฉินหลังจงมัวนั่นเรียบร้อย
ได้เวลาลำป้อม
ว่ากูเล่นเสียงดังเกินไปแล้วแหละไอ้เหี้ยนี่ก็ดึกแล้วดะ
ปอกหัวต่อแล้วกูไม่ให้เดิน ไอ้เหี้ยตีเด้งกู
<laughs> เด้ง
นิ่งไงกูนิ่ง
เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ดเอาว่ะเย็ด
กู สู้กูสู้กูสู้กูสู้อติไปสิวะไปสิไปสิโอ้
เอาว่ะ มาช่วยแล้วน้อง
ดับอดากับโตโร่ไปเนี่ยแหละ
ไหนไอ้ตู่
ดีนะไม่โดดใส่กูไอ้ตู่เวน
มานี่ไอ้ตู่ ทำน้องกูเหรอทำน้องกูเหรอ เฮ้ยเล่นล่างไว้ด่วนๆเลย
โอ้ไปอย่างเดียวเลยเฮียอีเวน
เอ้าโดนเฉยเลยไอ้เชี่ย
เอาดิ
เอาแม่ง
เอาดิ
แป๊บนึงขอกันป้อมก่อน
โอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปแล้วเฮียอีเวนนี่ไปแล้วรอกูด้วยไปแล้วกูไม่ตามก็ได้จ้ะ
ไอ้แค่เทลกูไปอย่างงั้น มานี่ไอตูเนี่ยไงโดนจริงด้วย
แล้วกู
<laughs> ว้าว
โอ้โหต่างคนต่างสวนกันเลยเฮียวิ่งชนหน้ากันเดินแยกไปก็ตีป้อมดี
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยกูมั่นใจเกินไปหน่อยวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟอริติโนฟอริติโนลำกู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 ลำ
เอ้ากูดึงโดนยอนกูดึงโดนยอน สวยสวยสวย
เออ
สู้สู้สู้
เออเออเออกูแตก ไม่ตายเลยแล้วป่ากูหาย
นี่ไง
สวยดึงอีก
โชว์สเต็ปไปหนึ่งทีดึงเฮียอะไรอีก5 วิ
เฮ้ย เฮ้ย แครี่กูไอ้เหี้ยซอยยิบยิบ
เมียจ๋าเมียจ๋า
อีเมดอีเวนแครี่กูท่อกับเมด เมดมันไอ้เหี้ยแม่งยีสวยซอยยิบยิบแบบนี้แหละมีสมอง
เมด
ฟอริติโนฟอริติโน โอทอมโมฮิดิงตันใหญ่จ้า
เรียบร้อยครับ
ฟอริติโน
เฮ้ย
ฟอริติโนฟอริติโนกลัวแม่งเลย
ทุนทงยิงหนึ่งกุยมุงกีไม้ยิงเนี่ยดอกแล้วไปหนึ่งที
ไปไหน อ้าย
กันป้อมหน่อย
ไปละ กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยมันแค้นกูมันแค้นกู กินมะเขือแทนไอ้หนุ่มไปละ
ตายไหมจีน่าอุ้ย
ไอ้เหี้ยตู่แม่งแค้นกูไอ้เหี้ยตู่เกิดไปละไอ้เหี้ยตู่ ไอ้เหี้ยตู่กูรอ
เอ้า
carry กูรอ carry
เทลกูฟิกเกอร์จะไปฆ่าแต่เสือกฆ่าไม่ได้เออ
กูรอ carry กูรอ carry กูรอมากูไม่เอา carry หรอกกูกลัวพวกมึงทั้งสองนี่แหละ ตายหนึ่งแล้วกูก็ซิ่งกูซิ่งโอ้โหมาซอยกูยิบยิบเลยแหละ
โอ้ นึกว่าเกือบตายเอ้ยทุยนึกว่าจะตายแล้วไหมล่ะ
ซอยกูยิบยิบเลยตอนนั้นกูเอา mage ไปไหม
แล้วมึงจะเข้าไปทำไมล่ะ
ไปเลย โอ้เสียสละเป็นเกิดเอา
อืม
ไอ้เหี้ยปากกูไม่เอาไม่โดน ถ้าเอา carry ก็โดน ulti ยัดปากไอ้เหี้ยกูตายแน่
ทุนทงยินหนึ่งกุย
กูให้มาทำเอา ulti ว่าว
สัตว์เอ้ย
ulti ว่าว มาเลย ulti ว่าว
เรียบร้อยยอนเรียบร้อยยอนมึงตายแน่ครับ
เอา
นี่นะมันหนีได้
ดึง
มานี่
ตะวันขวาเพื่อนตะวัน
มึงมานี่ไอสัตว์
ซอยมันซอยมันเอ้ยไม่ทันถอยเถอะ
ถ้ากูดึงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
กันบนก่อนป้อมดูป้อมบนกูล่อยหลอมากขอแค่เม็ดเดียวก็จะระเบิดละ หนีหน้าจังหีหอมสบายใจ
เหี้ยดูมันพูดดิ
สูตรทีเดียว หอมยันปอด กินปลาดาวกูจะหายในพริบตา
โดดโคตรสวย
สบู่รีย่าจง ไม่มีออยด้วย
มานี่เลยมานี่เลย โซ่โคตรยาว
เอายอนสักทีเถอะกูเกลียดยอนมาซอยกูยิบยิบเนี่ย
วิ่งไปเส้นตรงก็เสร็จพี่สิจ้าน้องสาวไอ้ไม่ใช่ดิไอ้ตู
ตู ไอ้เฮียตู่ไอ้เฮียตู่เฮดดิง อีนังชนี โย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  แบบวับแดงมารู้อะ
สวัสดีเจ้าจอน
เสริมบารมีวับแดงก็เหมือนกับกูซื้อเครื่องผ้ามาใส่บ้านอะเสริมบารมี
มานี่ เสียนตีฟรีไปดิ
อ้าว
ไป
สนใจไหมคะเงาะตา
ถึนทงยิงเน่งกุยมุงจีไม้ยิงชนหลังจงมัว
เอา จบแล้ว
จบแล้ว จบโคตรไวเลย
โอเค ดีมาก แบบขึ้นคอนไปเลยมันเนี่ย
ขนาดนั้นเลยน้อง
ขนาดนั้นแหละกูอยากมีตาประทับกูขอแค่ขีดเดียวกูก็ยิ้มเนี่ย
บอกแล้ว
มีเคียวได้ฟันอย่างเติร์ก
บอกแล้วมีแก๊กเท่ากับมีชัยไปกว่าครึ่ง
เอา